วันนี้ผมมาเล่น pokemon ruby นะครับ ผมเล่นมานิดๆหน่อยๆแล้วครับ ตอนนี้ผมขอมาซุปก่อน ผมได้เลือกตัวแล้วครับ แต่ ไม่ได้ถ่ายครับ ตอนนั้นผมลืมถ่าย ผมยังตอนถ่ายยังไม่ได้ ผมอยากได้ ซิสดูเหรอได้มาเจอกับมอคคิปแคทเทิล ระยะทางได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อไหร่ ต้องสักแรม ตอนนี้คุณปอก็กินข้าวอยู่นะครับ ผมมานั่งเล่นโปเกมอนอัดคลิป ผมมานั่งเล่นโปเกมอนอัดคลิปไปเรื่อยๆอ่ะ ไม่ค่อยมีอะไรทำ วันนี้ก็เป็นวันหยุดด้วย ก็เลยมานั่งเล่นเฟซ เอ้ยไม่ใช่ นั่งเล่นโปเกมอน นั่งเล่นเฟซพูดผิด ได้เริ่มต้น เอ้ย เอ้ยยามันโหดจังเลย
ยุ่งในกับเฟซชาวบ้านนะ
อยากยุ่ง
เอ้ยอย่าเสือก
ลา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 
ไปแอบดู
อุ้ย เย้เลเวล8ผมจะสู้ต่อ ให้ไปถึงลีด โอ้ยอย่าถ่ายอยู่ ผมหมดอารมณ์กับการเล่นไหมครับแล้ว ตกลาวาตายดับอนาถ
อันนี้อัดยัง
อ่านแล้ว ก็เลยมาเล่นโปเกมอนแต่ผมเล่นไปแล้วแป๊บหนึ่ง
ผมไม่ได้เล่นนะโปเกมอน
เล่น
ผมไม่ได้เล่น
ไหนเจ๊นะ ออกมา ใช้ทอง
ผมขอไปดูประวัติของพระเอกก่อน
พุ่งชน
การแท้ของพระเจ้า ยังจะไม่จบเลยอยากให้ อยากกินบะอิงของเผ็ดๆ
โอ้ยไม่เผ็ดหรอก
ใส่พริกหมดเลยนะเว้ย
โมไม่เชื่อ
ไม่ใช่เหี้ย
ไม่เผ็ดหรอกนะลองชิมดูไม่เผ็ด
คุณไม่อัดตรงอื่นได้ไหม
หืม
ใส่แก๊สหูฟังเข้าไปดิ
เมื่อยัดหูฟัง กี่โมงเนี่ย กี่โมง
บ่ายหนึ่ง
โอ้ เลย
คุณกลับบ้านกี่โมงฮะ
4 โมงเอ้ยบ่าย 2
4 โมงใช่
เอ้ยตอนนี้มันเหลืออีกตัวหนึ่งถ้าผมชนะก็จะ ชนะ ตอนนี้คุณศักดาเขาแดกข้าวอยู่กินก๋วยเตี๋ยวกับพวย และกำลังนั่งแฟบอยู่น้ำแตกด้วย
อืม อืม
ตั้งชื่อคลิปว่าโปเกมอนคุณศักดาน้ำแตก เดี๋ยวผมถ่ายคลิปคุณศักดาให้ดูนะครับว่าหน้าของคุณศักดาคือยังไง
อืมเวลาของพ่อคุณน่าจะรู้ทุกคน
ยกเว้นคุณศักดานะครับน่าเกลียดโคตรโคตร
ไม่
เอ้ยมาท้าไฟทำพ่อง พ่อง พ่อง จากป่าปะทองร้องอ่ะพ่องพ่อง
รู้จักแต่บัตรทองแล้วก็ขวด
โอ้ยผมไม่ได้คุยกับคุณผมคุยกับคุณผู้ชม เห่าเหรอเห่าแล้วกลัวเหรอคิดว่ากลัวเหรอ หมา ระยะทางเอ้ยไม่ใช่มันใช่ร้องเพลงผมไม่ใช่มาเป็นนัก ผมไม่ได้มาร้องคาราโอเกะให้ฟัง ตัวอะไรตัวอะไรนก นก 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 กาก ผมยังไม่ถึงยิมเลย ยิมหินก็ยังไม่ถึง เดี๋ยวคอยดูผมไปยิมหินปุ๊บตัวผมจะพัฒนาร่าง ให้คุณศักดาอึ้ง ส่วนคุณศักดาเขายังอ่อนๆ เวลก็ไม่ค่อยถึงไหน กากก็กาก ผมจะอาจจะเงียบไปบางทีก็ได้ คุณศักดาเขากำลังซูดมาม่าอยู่ผมยังได้เสียงเลยซูดเนี่ย เห็นไหมเขาร้อง <laughs> กำลังกินจับอยู่นะ กินอย่างอร่อยอร่อย ผมนี่ถึงกับน้ำลายไหล เลย กูจะตายจะหรือยังที่ฉันจะได้ท่าว่าเธอกัน ฉันต้องการที่จะได้ท่าว่าเธอกัน ฉันต้องการที่จะได้ท่าว่าเธอกันว่าเธอกันว่าเธอ กัน ฉันต้องการที่จะได้ท่า Water Gun เป็นท่าที่สุดยอดโหดเหี้ยมและอันตราย Water Gun Water Gun Water Gun ได้แล้ว เย้ได้ท่าแล้ว ได้ท่า Water Gun ตัวไรซิสกุลตอนนี้ไม่เป็นไรกูไม่กลัวแล้ว Water Gun ปุ๊บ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  เร็วเร็วเร็ว เก๋า ถามว่าอะไรเก๋า Let's go Water Gun และใช้ท่าจับเย็ด แต่ถ้า Water Gun เสร็จปุ๊บแล้วใช้ท่าจับเย็ด Oh no ผมไม่แพ้ เย้ถึงยิม ไม่ใช่ถึงเมืองใหม่ มาปุ๊บผมขอเข้าสู่โปเกมอนเซ็นเตอร์ โปเกมอนเซ็นเตอร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อนอ เอ้ยปอ เล่นโปเกมอนดิแป๊บหนึ่ง แล้วก็เลือกธาตุไฟ เอาโปเกมอนดิ เลือกธาตุไฟ เลือกเอ้ยเข้า